โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นมาได้อีหลีเหรอ
เอา โอ้ย
ไอ้
นี่ครับโอ้ ตายตายโอ้โอ้จับดีๆเลยเว้ย โอ้ย ตายน้องเดี่ยวก็ไปนะครับผมอ่ะ ชั้นที่สามครับอ่า
อ้าวหลงหลงเลย
อ่าสวัสดีครับผม อ่าอยู่กับ ช่องของคนไม่เอาถ่านต่อจากนี้จะเอาถ่านครับวันนี้ผมแล้วก็น้องเดี่ยวกินเที่ยวพาชิวก็ได้มาสถานที่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะพา อ่าดูรอบๆนะครับผมสถานที่นี้นะครับผม
อ่ะมองลงลงมา มองลงหางรถลงเลยปะ
อ่า
อ่ะไปพาลงก็ได้
โอเคครับ วันนี้ผมกับน้องเดี่ยวก็ อ่าจะพามาสำรวจความลึกของสะพานห้วยตองนะครับผม อ่าที่เขาว่าเป็นโค้งร้อยศพนะครับผมเนาะแล้วก็เป็น สะพานที่ตอม่อที่สูงที่สุดนะครับผมสำหรับอ่าระดับน้ำทะเลครับผมเดี๋ยวผมกับน้องเดี่ยวก็จะพากันไปสำรวจดูข้างล่าง อ่าเดี๋ยวรอสักครู่แล้วครับผมก็รอน้องเดี่ยวนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับ อ่าผมกับ น้องเดี่ยวนะครับผมก็ จะพาท่านผู้ชมมาสำรวจ ความลึกของ ตอม่อสะพานห้วยตองนะครับ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่โค้ง นี่ครับผมแล้วก็ กับ อ่าขนาดทางที่ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับสะพาน อ่า เดี๋ยวน้องเดี่ยวก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับอ่าการถ่ายทำนะครับ อ่าสิ่งที่ผม มาถ่ายทำเนี่ยครับผมไม่ได้ทำการลบหลู่ แต่อย่างใดครับคือว่าอยากจะ มาเพื่ออ่าหาข้อมูลนะครับผมเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับสะพานนี้แล้วก็กับคำ ที่เขาล่ำลือกันว่าสะพานนี้ลึกมากนะครับผม อ่าน้องเดี่ยวก็ได้บอกกล่าว เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ออกเดินทางกันนะครับผม อ่าซึ่งสะพานห้วยตองนะครับก็ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่พักผ่อนสำหรับผู้คนที่ อ่าขับรถมาเดินทางมา อ่าจากจังหวัดอื่นหรือเดินทางที่จะไปอีกจังหวัดหนึ่งก็ได้มาเป็นจุดที่พักผ่อนนะครับผม เนาะ แล้วก็จุดนี้นะครับก็มักมีคนที่ว่า อ่ารถ ชนกันบ่อยนะครับผมซึ่งเป็นสะพานที่ตั้งฉายาฉายานะครับว่าโค้งร้อยศพหรือสะพานห้วยตอง หล่มสักเพชรบูรณ์ครับผม อ่า ซึ่งสะพานที่มีชื่อสะพานห้วยตองนี้ใครๆก็รู้กันนะครับผมเพราะว่าประวัติความเป็นมา เป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจสะพานห้วยตองว่าความลึกมันจะ ลึกมากหรือเปล่าครับผมงั้นตามกันมาเลยครับ
อ่าไม่ตกลงเขา
เส้นทางก็ ไปเรื่อยๆนะครับผม เนาะ อ่าดูจะเงียบเชียบมากเลยครับผม สะพานห้วยตองก็มีประวัติ ความเป็นมาครับผม ความเป็นมา เยอะนะครับผมเนาะผมกับน้องเดี่ยวก็ได้มา อ่า ถ่ายทำให้ดูครับผมเนาะ อ่าแล้วก็บรรยายให้ดูว่าความเป็นมาของสะพานห้วยตอง ที่เขาล่ำลือกันว่า โอ้ยพูดไม่ดีครับผมเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวคอยๆดูครับผมว่า ความลึกที่เราเดินไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะลึกขนาดไหนครับผม
นะเราลงไปลงไปข้างล่างแล้วนะ
แล้วอ้าว ยังไง หายใจหอบแล้ว ไอ้ยากางเกงเสื้อผ้าใครครับไม่รู้ ไม่จับดีกว่า ใครครับ รอด้วยเดียว โอ้โหเดี๋ยวนี้มันเดินเร็วเลย ไม่รอกันเลย เหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ยเดินเร็วขายาวดิ ไม่รอกันเลยอ่ะ นี่ครับโอ้ ตายตายโอ้โอ้จับดีๆเลยเว้ย เนี่ยครับผม แต่ก็ไม่ยากนะครับผมผมใจสู้ใจรักครับผม <laughs> ดูน้องเดี่ยวก็ปาดเหงื่อซิกเหงื่อซิกเลยครับผม โอเคครับเพื่อการถ่ายทำและทีมงานของผมนะครับกับกินเที่ยวพาชิวเดี๋ยวจะ พาลงไปอีกนะครับผมเอา จนถึงจุดมุ่งหมายนะครับผม อ่า ดูแค่อ่าเสาก็รู้ครับว่ามีคนมาลงมาข้างนี้ก็มีเขียนชื่อคำอะไรเนี่ย ดูคดีมีอะไรก็ไม่รู้เขียนเยอะแยะแสดงว่ามีวัยรุ่นนะครับผมอ่าซึ่งได้ลงมาแต่จะไม่รู้ครับว่าจะลงไปลึกกว่านี้หรือเปล่า เอาละครับผมกับน้องเดี่ยวก็จะลงไปอีกแล้วครับผมหาทางลงไปครับผมลงตรงไหนเดียว
ลงไปเลย
อ่ะ
ลงกันไหม
ถลายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมผมกับน้องเดี่ยวก็ได้ลงมาอีกชั้นแล้วนะครับผม นี่เป็นชั้นแรกครับยังไม่ได้ลงไปถึงจุดที่มุ่งหมายครับว่าลึกเท่าไหร่แต่ผมดูแล้วครับ ชันมากครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้าของผมนะครับสอง
ด้านสองเที่ยวพาเที่ยวก็จะลงไปข้างล่างนะครับทุกคน
อืม
จะพาทุกคนมาพิสูจน์กันนะครับ
อ่าเห็นไหม นี่แค่ด่านสองนะครับผม อ่านั่นก็มีป้ายเห็นไหมครับเหลืองๆซึ่งเป็นซากที่เขา รถอ่ารถทัวร์นะครับผมได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าก่อนที่ผมจะลงมานี่ผมก็ขอเจ้าที่เจ้าทางช่วยคุ้มครองนะครับผมซึ่งผมมาดีนะครับผมจะ อ่าไม่เคยลบหลู่สิ่ง อะไรนะครับผม เรามา อ่าทำ อ่าประวัติศาสตร์หรือเรื่องราวของสะพานห้วยตองนะครับผม อ่าขอคุ้มครองลูกช้างด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นที่สามนะครับผมกับน้องเดี่ยวปะ
ลงไงวะ
เอา เฮ้ย
ยากมาก
เฮ้ยมันมันชันกว่าเก่าเลยเนี่ยอ่าเราจะลงแบบสเติร์ฟไม่ได้แล้ว สไลด์ไม่ได้แล้วต้องเกาะต้นไม้ต้นนู้นนะเนาะไปไป ชาวบ้านบอกว่าให้พกยากันยุงไปด้วยครับผม ยุงเยอะครับผม ตอนนี้ก็ลงมาชั้นที่ สี่แล้วนะครับผมยังไม่ถึงครับผม เดี๋ยว ใกล้แล้วนะครับผมอยู่ข้างหน้านี้เองอะความพยายามผมนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูก่อนครับผมว่าจะถึงหรือไม่ถึง ครับนั้นไปกันเลยครับผม นี่ครับผม น้องเดี่ยวมาทางนี้นะ มาทางนี้
ทำไม
ทางนี้นี่ มาทางนี้มาทางนี้ทาง
ลงเลยลงเลย
ทางลงไปได้เร็วเร็ว เร็วเร็วมาเดี๋ยวเราห้า โอ้โห นี่ครับผม นึกแล้วชาวบ้านทำไมบอกเอายากันยุงมาพบยากันยุงไปด้วยไง โอ้โห <laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยจับจับเลยดูนะ
โอ้ เอา
โอ้ยเดี๋ยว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 น้ำน้ำน้ำ โอ้นอนตึ๊บตุ๊ด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาได้อีหลีนะ
เอา โอ้ย โอ้ยตายกู
โอ้ยากจังเลย โอ้ โอ้
ต้องขออภัยเพื่อนๆโลกโซเชียลด้วยนะครับผมที่วันนี้ทำ
โอ้อยากแต่มาว่ะ
ทำ ภารกิจไม่สำเร็จครับผมเพราะว่ามันลึกจริงๆครับสะพานห้วยตอง ผมลงไปแค่ชั้นที่ ที่สามจะไปลงไปชั้นที่สี่นะครับผมดูสภาพน้องเดี่ยวแล้วก็ผม คงไม่รอดแน่นอนครับเพราะว่ามันลึกจริงๆครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยที่ ไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูไม่ได้นะครับผม <laughs> ขอโทษจริงๆครับผม โอ้โหผมลุย อ่าตอนนี้ก็จะลำบากอีกครั้งนะครับในการปีนขึ้นครับผมดูข้างหน้าสิครับผม ดูข้างหน้าสิครับ สูงไม่สูงครับท่าน ถ้าไม่มีต้นไม้ก็เกาะลงไม่ได้นะครับท่านเนี่ย แต่ตอนนี้อาศัยต้นไม้นะครับที่ว่าค่อยๆโรยโตลงครับผมเกาะต้นไม้แต่ ตอนที่เราจะกลับขึ้นไปสิครับผม ดูสีหน้าน้องเดี่ยวครับเหงื่อแตกซึบๆเอาละครับผมก็
แต่มากเลย
ขอโทษ อ่า ขอโทษ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็วันนี้ ผมกับน้องเดี่ยวกินเที่ยวพาชิวนะครับกับช่องของคนไม่เอาถ่านนะครับก็ต้องขอ จากลาไปก่อนนะครับผมก็ขออภัยที่ว่าถ่ายทำมาให้ดูอ่าไม่สำเร็จนะครับผมก็ ใครช่องไหนนะครับที่มาถ่ายทำข้างล่างนะครับผมสะพานห้วยตองนะครับผม เขาต้องเตรียมอุปกรณ์ให้มามากกว่านั้นครับผมหนึ่งก็คือเชือกเส้นยาวๆครับผมสองแล้วก็ต้องมีอะไรนะ สลิงอะไรโรยตัวลงนะครับผม ซึ่ง เราไม่มีอะไรมาสักอย่างครับผมมาแต่ใจครับผมแล้วก็ มีกับกล้องที่ว่าจะมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ ได้รับชมครับผมก็ใครสงสารนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกับน้องเดี่ยวนะครับผมกับกินเที่ยวทาทิวกับช่องของคนไม่เอาถ่านต่อจากนี้จะเอาถ่านครับผมวันนี้ผมกับน้องเดี่ยวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ดูฟ้ามืดจะมืดแล้วครับผมแล้วก็ฝนจะตกแล้วครับผมอ่าตอนนี้ก็ลำบากมากครับกับ ก่อนที่จะกลับขึ้นไปข้างบนนะครับผม ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม